สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยย้ายจากราศีกรกฎไปที่ราศีสิงห์ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎ เราก็ไม่รู้ว่า ดาวพุธย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกรกฎนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ดาวพุธจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยได้ตำแหน่งออยู่จนถึงที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ตำแหน่งราชาโชค ทีนี้เราก็ดูว่า ดาวพุธของกรกฎคือเรื่องอะไร ดาวพุธของกรกฎเป็นดาวเจริญวินาศ กะสาชะ มาอยู่เรือนกระดุมพระอืม จะเป็นยังไงบ้าง อ่าเรามาดูก่อน วินาศกระดุมพระเนี่ย เรามองในมุมบวกนะ ตัวคุณน่ะ อาจจะได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การเงินจากคนใกล้ตัวคุณเองนะ หรือบางคนก็จะมี การเงินลับๆที่ไม่เปิดเผย อาจจะคุณจะมีเงินเก็บหรือคุณจะไปซื้ออะไรไว้เนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเงินไปซื้อเนี่ย อย่างเงี้ย หรือบางคนน่ะอาจต้องการคิดเรื่องของการเงินอยู่คนเดียวก็ได้ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบมั่ง มุมลบเนี่ย วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ บางคนอาจจะมีคนน่ะ คนอื่นมายืมเงินคุณ คุณ คุณก็ได้ ชวนคุณลงทุนก็ได้ มันก็คือเกิดจากคนใกล้ตัวคุณเองนะ ในมุมลบ แต่ทีเนี้ย ตอนเนี้ย ดาวพุธเป็นราชาโชค นะก็ได้มองว่า อาจจะมีเขาเรียกว่า บางคนนะ อาจจะได้ความช่วยเหลือ จากคนใกล้ตัวคุณแบบง่ายๆก็ได้ หรือตัวคุณเนี่ยสมมติบางคนน่ะ ติดขัดเรื่องการเงิน คุณไปขอยืมเงินคนใกล้ตัวคุณเองอะ เขาก็จะช่วยเหลือคุณเหมือนกัน ช่วยเหลือง่ายๆเหมือนกัน แต่ที่เรามองในมุมลบนะ ถ้าในมุมลบเนี่ยบางทีอ่ะ คนใกล้ตัวคุณน่ะเขาเดือดร้อนเรื่องการเงินเนี่ย เขาอาจจะ มาขอความช่วยเหลือคุณนะ แล้วคุณก็จะช่วยเหลือเขาง่ายๆก็ได้ แต่ทีนี้ก็รู้ว่าไอ้ที่ช่วยเหลือเขาง่ายเพราะอะไร เราก็รู้ว่า คนคนนั้นน่ะเขาเคยช่วยคุณมาก่อนหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเป็นพี่น้องคุณเขาเคยช่วยเหลือคุณตอนที่คุณติดขัดเรื่องการเงิน คุณอาจต้องช่วยเขากลับไปก็ได้ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ทีนี้ว่ามันต้องดูว่าเอ่อ สถานการณ์ของทุกคนคือเรื่องอะไร จะช่วยมาเหลือกันแบบมากน้อยเพียงใด หรือจะต้องมีใช้จ่ายกันมากน้อยเพียงใดเนี่ย ก็อยู่ที่พื้นเดิมคุณอีกว่า ดาวพุธคุณน่ะ เป็นเรื่องดีไหม อยู่ในเรือนดีไหม เห็นไหมคะ มันก็ประกอบตรงนั้นอีกนะ อืม ทีนี้ดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะเหมือนกัน สาชะมาอยู่ในกระดุมพระเนี่ย บางคนน่ะ อาจจะมี มิตรสหายคุณน่ะ เข้ามา เขาเรียกว่า เข้ามา เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณเอง คืออะไรล่ะ บางคนน่ะ เพื่อนน่ะอาจจะยืม มายืมเงินคุณก็ได้นะ แต่ทีเนี้ย ถ้าเขามายืมเงินคุณน่ะ อืม บางครั้งอ่ะ เราก็ต้องดูว่า เอ่อ เขาเป็นคนแบบไหน ไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้อยู่ที่การพิจารณาของแต่ละคนนะคะ เพราะเพื่อนแต่ละคนเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง หรือ เอ่อ บางคนเนี่ย อาจจะได้เงินจากกิจกรรมหรือสังคมหรือการติดต่อสื่อสารของคุณน่ะ จะทำให้ได้เงินมาอย่างง่ายๆ แต่ก็อีกอ่ะ เราก็ต้องดูว่า ณ เวลานั้นน่ะ คุณไปทำกิจกรรมอะไรไหม เออ ถ้าคุณมีการไป ไปเขาเรียกว่า ไปค้าขายอะไรหรืออะไรเนี่ย คุณก็ได้ตังค์แล้ว แต่ถ้าคุณไม่มี มันก็ไม่มีเงินเข้ามาใช่ไหมคะ นอกจากไอ้เงินที่รับๆอ่ะ ที่ได้จากคนใกล้ตัวคุณเอง แล้วมันก็มองอีกว่า บางคนเนี่ย อาจจะมีอะไรที่คุณลงทุนมาก่อนหน้าเนี้ย เรื่องการซื้อหุ้นเองหรือการซื้อสลากเนี่ย อาจจะมีเข้ามาง่ายๆได้เหมือนกัน อาจจะเกิดโชคลาภคุณได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นราชาโชคเนี่ย จะ จะเกิดจากผลบุญเก่าของคุณนั่นแหละ ทำให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องออกไปหาอะไรประมาณนี้เหมือนกัน ก็ต้องลองไปปรับดูตามที่สถานการณ์ของแต่ละคนเนาะ ว่าเป็นเรื่องอะไร หรือบางคนเนี่ย ถ้าไปลงแบบมีเดิมคือเอาเงินไปลงทุนไว้เนี่ย สาชากระดุมพระอย่างเงี้ย หุ้นตัวนั้นคุณอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ต้องลงไปปรับดูนะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ยมันก็มองเลยว่าสา สาช้าเนี่ยมันมีความหลากหลายไง เราถ้ามองนะ บางทีอ่ะ มันก็หมายถึงค่ะ เอ่อ เหมือน เหมือนถึงลูกค้าก็ได้ ลูกค้าเข้ามาหาเงินเราแสดงว่าเราเป็น เขาเรียกว่า เราทำอะไรเกี่ยวกับการเงินไหม เออ อย่างเช่น รับแลกเงินตราไหม เออ อาจจะมีลูกค้าเข้ามาเอาเงินมาให้ มาแลกกับคุณเองก็ง่ายๆก็ได้ หรือมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะก็ได้ค่ะ อันนี้ต้องไปดูนะว่าของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร เพราะมันเกี่ยวเรื่องการเงินนี่แหละ มันก็ไม่พ้นพวกสังคมคนรอบตัวคุณนั่นแหละค่ะ ต้องไปดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่มองตรงจุดนี้ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าจะดีมากน้อยเพียงใดเนี่ย อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคน และอยู่ที่รอบอายุคุณอีกว่าดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็ต้องแตกต่างกันไปเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ที่เรื่องกันหมดเลย คนใกล้ตัวเอง แล้วก็สังคมเพื่อนฝูงมาอยู่ที่การเงินของคุณ หรือยังไงก็ให้ดูที่สถานการณ์นะคะว่ายังไงกันบ้างลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะแต่คือดาวพุธเนี่ยมันเป็นราชาโชคแหละสมมติว่าอะสมมติถ้าเป็นตัวเรามันติดขัดเรื่องการเงินเนี่ย ถ้าเราไป อาจจะไปขอยืมใครเขาอะ ไม่เพื่อนฝูงเราหรือคนใกล้ตัวก็ตามเนี่ย ถ้าเราพูดกับเขาดีๆ เอ่อ ยืมเข้ามากำหนดนัดหมายวันไหนเนี่ยเราใช้คืนเขาเนี่ยเอออันเนี้ย มันก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะคือเรายืมเงินใครมาแล้วเนี่ยเราต้องรู้ตัวด้วยว่า เราอะ จะคืนเขาได้เมื่อไหร่ยังไงนะคะอันนี้ต้องไปบริหารจัดการดีๆนะเรื่องการเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎก็มีแค่นี้ก็จะคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะเข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ